บทที่ 12. ชยาสนากตาพุทธาเตเชตวามลังสวะหะนังจะตุสัตจะสัพพังละสังเยปิวิสุนาราสภาตันหากะลาทยูพุทธาทัตถวีตสตินายากาสพเพปติทิตตาไมหังนัเตเตเตมุสิสาลา สีเสปฏิลิตโตมหังพุโทโธธรรมมทวิโลจณีสังโคจะติทิโตมหังบุเรสัมพะคูนากาโรหะทะเยมมีอนุพุโทโธสาลีบุตโตจะทักกีนาโกนทันโยปฏิทภาทัศมิงโมคัรน,นโนจะวามเกทักขเนีสะวะนีมหัง อสุอานันทาลาหุลากันสปจะมหานาโมอุภาสุวะมะโสตะเก,เกสโตพิธิพระสัมันนิสุริโยปะพัก,กาโรนิสสิณโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุขคา,าวะ กุมารก,กัดสโปเถโลมหาสีมเหสีจิตตะวาทโกโสแมหังวาทะเมีจิตตังปฏิทาสิกุนากาโรโอปุโนโอันคุลิมาโลจะอุปะลีนันพระสีวลีเทลาปันจะอิมชาตานาพัทเทติลา,ามะมะเสสาสีติมหาเทลา วิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตาวาชิตตะวันโตชิโนล,ละสาชะลันตาสีสละเตเชนะอังคะมัเเคสุนันทิตาตรา,านังปุราโตอาสิทัาขีเนเมตตาสุตังกังหัดทัคขังปัจฉโตอาสิวามี ตังคุลิมาการังกากัรขันทะโมูละปะฏิตันจะอาณนาณนาพิยะสุต,ตะกังอากาเสชะทะนังอาสิเสสาปะกาละสันติตาชินานาวะลาะสังตุตาสัปะ,ปะปะกาลังกาตา วาตาปิตะทิสาชาตาพาหิรัตตุปทาวาอะเสสาวินายังกันตุอนันตชิบนาเตชะสาวะสะโตเมกิจเจนะสะทาสัมพุทธปัญชะเลจินาบัญชะละมทธิหิวิหารันติมหินตะเลสัทาปาเลนตุมังสับเพ เตมหาปุริสาสภาอิเจวัตมันโตสุโคโตสุลักโขชิณานุภาเวนะชิตุปะโทธัมมะนุภาเวนะชิตตดิสังโกสังคานุภาเวนะชิตันตะลาโยสมธร,รมมานุภาปาลิโตจะลามิชินาปัญชเลติบทที่สิบสามพระหงสหัตสะมะ พิกนันมิตาสาวุทันตังคีลีมะคีลังอุทิตสังฆะละสะเตนาละลังทานาทิทวิถีนาชิตวามุนินโพตันเตชะสาภวันตุเตชะยามังคลานิาลาติเลกะมะพิยุมิตสัพพะบัติโคนันปะนาฟะวะกะมังฆะมะทัทธายาขาขันตีสุดทันตะวา วิทนาชิตวามุนินโทตันเตชัสสาภาวัตุเตชยามังคลานินาปากิลังค้าชะวะลังอิติมัณฑภูตังทวะดขีจักกะมะสะมีวะสุทากาลุณาทันตามพุทเสกวิทยาชิตวามุนินโทตันเตชัสสาภาวัตุเตชยามังคลานิอุคิตะขันทะมะติหันทะสุทากาลุณาตัง ทวติโยชนาปัถังคุลิมาละวันตังอิทิพิสังฆมาตะมามโนคิตตวามุนิโทตันเตชะสาววันตุเตชะยามังคารานิการตะวานะการถามุทะลังอิวะคามพินียะกัญญายะทุกขะ,ะวะจะนังชะนายกายะพันมีสันเตนะสนมาวิถีนาชิตตวามุนิโท ตันเตชะสาภาวันตุเตชะยามังคลา,านิสัจจังวิหายะมะติสันตะกะวะทะเกสุนวาทาพิโลปิตะมะมังอติทันทะปูตังปัญชาปะทิปะสะิโตทิตตวามุนินโถตันเตชะสาภาวันตุเตชะยามังคลา,านิตันโทปะนิทะปูคะหังวิทูทะมาเห็นทิงปูเตนะ เทระผุขะเคนะพระมาปันโตอิทูปะเทสะวิถีนาชิตตะวามุนินโธตันเตชะสาภาวันตุเตชยามังคาานิทุกขาหะทิทิผุชะเคนะสวนทะหันถังพาลานะมังวิสุทิชุติมิธิพระกาธิทานังยานาคเทนะวิถีนาชิตตะวามุนินโธตันเตชะสาภาวันตุเตชยามังคลานิ เอตาปิพุทธชายะมังคลาอันทะคาถาโยวาจานโนทินาทิทีนีสารเตมันตานทีหิตวาวะณีกะวิธิทินาปุจุปัฏฐวานิมุขขังสุขังอาทิคเมยะเนโลสะปัญโยมหากรุณานาโถหิตายะสัพพะปาณินังปะเรนตาวาปาละมีสัพพะ ปันโตสัมโูทิมุตตะนางเอีเตนะสัจจะวชเชนะโหตุเตชยมังคลังชย,ยันโตโพนทิยาโมเรียนสักกัจจะยานังนันทิวัตโนเอวังตะว,วังวิชยโยโหหินงชย,ยังสุชยมังคะแลอปาราชิตะบัลหลังเกสีเสปะทิวิโปกาเลอภิเสเกสัพพุธานัง อคตปฏโตปะโมขะติสุนักขันตังสุมังคลังสุปาพะตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตตะโตจะสสยยถังพระลานหะมะจาลิสุปะทักขนากายากรรมังวาจากรรมังปาทิทขังปะทักขีนางมโนกรรมังปาทิมีเตปะทักขีนาปะทักขีนามิกันตะวา ละพทธันทะปะทักขีนาพระวันตุสัพพะมังคลาละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสทาโหตีพระวันตุเตสัพพะตุสัพพะมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมะนุภาเวนะสถาโสถีพระวันตุเตพระวันตุสัพพะมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสธาโสถีพระวันตุเต สที่สยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีทูเฟคาเลโพนทิคาเลแต่เห็นตงธรรมะธานีนะพระวันตุภูชิตาโสถิกะโลเตถาวิหาระทะเลธีราจะมาชาัชอานะวากาจะวิขัโบสารมิกาทานะปะติปุปสากาคามาปะเส เทศานิคามาจะอิสลาสปานะภูตาสุขิตาภาควัตุเตชลาพุชชะเยปิตะันทะธรรมภาวะเสทัสตาอัาโวปกาติกานิตานิกังธรรมะวะลังปจิกะเตัสเพปิทุกขะสะกะโลตุสังขยังจตุจีลังสะมมัง สตังมัโม,มูท,ท,ทัมมันทะลาจาักุขลาสังโคหูตุสัมังโคอัตตายะจักหิตายะจักอัมเหลักขตุสัพพังสบเปปิธรรมะจาโลโนวุติปะสัมปุเมยามะธรรมีอริยะปะเวทิตาปะสัน นาหุตุสัพเพติปานิโนพุทธสารตีสมาธารังปะเวชันโตกาเลเทวปวัสสตโตวุทถิพาวาะสัตตานังสม,มิทังเมถุเมทนิงมาตาปิตาจะอันทะละชังนิจังละขันตุอุตตะกัง เอวังคํามนะราชาโนปะชังลักขันตุสมัมปทาบทที่สิบห้าทุกคำปัตตาจะนิทุกขาอาภัพพันตานจะนิพายะสูงกตะปัตตาจะนิสกโกโสกาวนตุสพเพปิปานิโนเอตะวะตาจะอามเหเิหสัพพาตังปุจยาสัมปัตังสพเพเทวมนุโมนลทันตุสัพพสัมปติ สิทธิยาหานังท่ทันตุสัทธยะดีลังละขันตุสัพพธาภวันนาพักขาตาหมนตุสัจจุพันฉันตุเทวตาคตาสาเพพุทธาปรันปิตตาปัจเจกานันตะยังพลังอะละหันตานานตะเตเชนะละขันพันธะนิสพพโสบทที่สิห โนตุสพังสุมังคลังละขันตุสะเทวตาสพพุธานุภาเวนะโสณถีโหตุเนรันตลังโสณตุสพังสุมังคลังละขันตุสะเทวตาสภธรรมานุภาเวนะโสนถีโหตุเนรันตลังโหตุสพังสุมังคลังละขันตุสะเทวตาสภสังขานุภาเวนะโสณถีโหตุเนรันตลัง ด้วยอน,นุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงแห่งการบูชาพระราตนาตายด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสุตพะปิดและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทุเพเทศทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการจสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิตายอดเสรษฐีเหลียนยอดเสรีฐีเรียนไหวครูห8กแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ามสิ่งสร้างขึ้นให้เปรียบด้วยอนุภาพแห่งพระเพียงพระปิดและสําเร็จจงสําเร็จศักดิ์สิทธุประการด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ